ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับ อยู่ด้วยกันวันนี้ที่สถานีรถไฟหนองคายนะครับ ถ้าเพื่อนๆนั่งรถไฟอยู่บ่อยๆ อาจจะเคยสังเกตบ้างนะครับว่าที่สถานีรถไฟเนี่ยเขามีอุปกรณ์ที่มีหน้าตาแปลกๆแบบนี้ด้วยนะครับ เรียกว่าคันกลับสัญญาณและคันกลับประแจนะครับ ซึ่งตามปกติแล้วนะครับ สถานีรถไฟทั่วไปเนี่ยก็จะมีคันกลับสัญญาณและคันกลับประแจแบบนี้ที่สัมพันธ์กับระบบสายลวด ก็คือระบบหางปลาหรือประแจกลหมู่สายลวดนะครับ แต่สำหรับสถานีรถไฟหนองคายแห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานีรถไฟแห่งเดียวในประเทศไทย ที่มีการดัดแปลงระบบจากระบบคันกลับสัญญาณ สัมพันธ์กับสัญญาณประจำที่ชนิดหางปลาหรือคันกลับประแจสัมพันธ์กับระบบประแจกลหมู่สายลวด ดัดแปลงมาเป็นระบบคันกลับสัญญาณสัมพันธ์สัญญาณประจำที่ชนิดไฟสี คันกลับประแจสัมพันธ์กับระบบประแจกลไฟฟ้านะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสถานีแห่งเดียวในประเทศไทยที่ใช้ระบบนี้อยู่นะฮะ ฉะนั้นนะครับถึงแม้ว่าสถานีรถไฟหนองคาย จะมีเครื่องตราทางสะดวก แต่ปัจจุบันไม่ได้มีการออกลูกตราทางสะดวกแล้วนะครับ เพราะว่าได้ดัดแปลงเข้ากับระบบไฟฟ้าหมดแล้ว ซึ่งถึงแม้ว่าหน้าตามันจะดูโบราณนะครับ แต่ว่าระบบภายในของสถานีรถไฟแห่งนี้นะครับก็ได้เปลี่ยนเป็นระบบไฟสี และใช้เทคโนโลยีในการควบคุมทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าคันกลับสัญญาณ และเจ้าคันกลับประแจที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ มันจึงมีหน้าที่เสมือน Contact Switch หรือสวิตช์ปิดเปิดเพื่อจ่ายกระแสไฟไปยังอุปกรณ์ต่างๆ ที่ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของสถานีรถไฟหนองคาย สถานีรถไฟที่ไม่เหมือนใคร ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมผมสุรเสียง พลับพลาสวรรค์ ลาเพื่อนๆทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ